อาจารย์เด็กน้อยชอบไปจอดมอเตอร์ไซค์ตาม ในหมู่บ้านใน
ในหมู่บ้านชุมชน
หมายถึงว่าบ้านมันมีคนอยู่อาศัยไหมหรือว่า
ไม่ไม่บางที่เขาจอดบนนั่นเลยทางข้ามทาง
เนี่ยเนี่ยคือผม
ที่ประตู
หน้าประตูโค้งวัดนี่
ติด
ฝั่งไหนฝั่งไหนท่าน้ำฝั่งฝั่งท่าน้ำ
ทางนี้ ทางนี้ พระนั่นนะ
จอดไปไม่สนใจเจ้าของบ้านก็มีนะ
อืม
จอดแล้วก็เดินหนีเลยนั่นแหละ
อ่า
แล้วก็ มุมมุมโรงเรียนก็จอด
อืม
ประตูโค้งฟังที่นี่ละ จอด
งานที่นี้
ไม่ไม่ถึงช่วงกลางคืนหรือว่า
ตอนนี้ก็ตอน
ตอนโรงเรียน
ต้องวัดนี่แหละ
โรงเรียน
อ๋อกลางวัน ก็เหมือนไอ้เหมือนแต่ก่อนใช่ไหม
เรียนยัง
ครับก่อนผู้ใหญ่ผมโทรมาถามเลย
อ๋อ
หมายผมเป็นฝ่ายปกครองเป็นคนนั่นเลย
เออ อาจารย์ในในอาจารย์ปกครองผมก็โทรมา นายกก็เอารถไปใส่มาถึงว่าสั่น มันมาทันเนาะเด็กหน่อยเนาะแล่นโอ้ยผู้ใดว่าจะไปแล่นอะไรเด็กหน่อยทัน
เอาจนแบบเจ้าของบ้านไม่มีที่จอดอ่ะ
อ่า
เดือดร้อนถึงขนาดนั้นอ่ะ
บาง
จะเข้าบ้านตัวเองไม่ได้
บางบางเทื่อนี่เจ้าเจ้าของบ้านบ่รู้เด้ ขี่ไปจอดเลย
แล้วแล้วตัวตัวคนนี่ มาโรงเรียน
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 แต่ว่ารถจอดโน่น
ครับ
อ๋อ
ทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ชาวบ้านเจ้าของบ้าน
อ่า
บางทีจะเอารถปิกอัพเข้าบ้านเอารถบิ๊กซื้อเข้าบ้านนี่ก็ไม่มีทางเข้าเลย
แต่บ่แต่บ่รู้ว่ามาโรงเรียนบ่มาจอดไว้แล้วก็มาจังซี่นะแต่เขาบ่เขานะบ่รู้